มาเลยแล้ว
ครับวันนี้ครับพี่น้องวันนี้มาครับค่ายคืนหมานพี่น้องค่ายดังเพิ่นเนาะ ครับผมมาซื้อแหพี่น้องแหขายดีก็ขายอันนั้นอื่นพะนะเพิ่นว่า
ขายดีว่าขาย
เอาลังวานมึงกันนะ เอาวานมึงวานมึงครับหันบ่ออกผมบ่เอาเด้ครับบ่ซื้อเด้นี่ เอาวานมึงวานมึงเสียวานมึง นี่นะครับผมวานดูวานดูครับวานลองดูดูพี่น้องสนใจนะครับแท็กมานะครับนายค่ายคืนหมานเนาะพี่น้องเอา3 2 1โอ้ย โอเคครับโอเคพี่น้องนะครับแหหน่อยครับแหหน่อยนะครับแหหน่อยนี่แหวันปากถอยแหวันก้นถอยแหวันในสั่งหน่อยพี่น้องอย่าไปวันทะเลเด้อมันบ่ <laughs> นะครับผม
เอาแล้วเหลืออยู่ไอ้หาศอก หาศอกครับปางนี้
ครับนะปากนี่นะครับแห6 ศอก แล้วสิเหลืออยู่ประมาณ5 ศอกพี่น้องเอาไปว่านปากทอเอาไปว่าน กับเมืองน้ำตน นะครับ ว่านกระข่อยว่านน้อยๆแต่ปลาหลายๆ นะครับผมมา สั่งไว้แต่หลายมือเลยล่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดผมว่าให้สั่งเฮ็ดมือเดียวแล้วเด้อพะนะเพิ่นเฮ็ดบ่พอมือพี่น้อง แล้วนี่ครับผม
เนี่ยเบื้องรายละเอียดเลยนี่
นี่ครับรายละเอียดพี่น้อง
ไอ เป็นลูกเบอร์12ครับ
นะ
นี่ลูกเบอร์ 12น้ำหนักลูกก็อยู่4
ครับลูกเบอร์12
โล
น้ำหนักลูกอยู่ประมาณ4 โลพี่น้องแห6 ศอกมัดเผาแล้วเหลืออยู่5 ศอกนะครับ
ต่อ6 ท่อนบนนี้นี่หน่อยๆ
ต่อ6 ท่อนเป็นว่าฝีมือเพิ่นโอเคนะครับผมนี่ นะครับเอายกขึ้นมึง
ขันพวงเง่าก็7 ท่อนต่อ7
นะครับผม นี่แหละ ต้องการเอาไปว่านน้ำไหลน้อยๆพี่น้องนี่ครับมึงครับ
ห้อยต่อหลวดแต่ละท่อน
เถือไปครับคุณไปคุณเลย
มาเฮาเขาโฮม
ไปเมืองคุณ พี่น้องไปเมืองเนาะว่าเพิ่นนะครับขายดีบ่ขายดีพี่น้อง ขายดี
มาได้เอาสร้างน้ำแน่นี่ที
นะครับขายดีแห้งนะครับบ้านเสียสันเจแดงบ้านพ้นดวนหมู่ที่7นั่นบ่
หมูที่หนึ่ง
หมู่ที่1หมู่ที่1ครับพี่น้องเอาหมู่ที่1ครับเนี่ยครับหมู่ที่1
นี่ล่ะฝีมือผู้เฮ็ดวางสินี่เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้องฝีมือผู้เฮ็ด
เด้อกำลังข้านเขาอยู่
โรงงานเลยล่ะเนี่ย
นี่ครับฝีมือผู้เฮ็ด
สายกระดอกกระไดนี่
นี่ครับพี่น้องครับสายกระไดก็มีพี่น้องสายกระไดหันซื้อแหจังแถมนี่ครับผม หันบ่ซื้อ
เส้นละร้อยสายกระได
แหกระเซ็นละ 100ครับพี่น้องเส้นละ100 บาทครับ 1000พี่น้อง
มาเอาเฮียนกับ 80 บาท
เมาเฮียด80 บาทถ้าไปส่งไปกับเส้นละ
เส้นละร้อย
100พี่น้องพวกบุญแล้วครับ พี่น้องแหกองกันเลยครับลองมือจะน้อยเหมือนกันนะ
นะ
นี่ครับฝีมือครับฝีมือ
นี่ล่ะคนเห็ดสดๆเลยเด่น
นะครับคนนี้สดๆพี่น้องเจ๊แดงเจ๊แดงบ้านพ้นดวนหมู่ที่1ครับ นะครับสีสว่างพลทราย101พี่น้องอันนี้แหจักศอกนี่
ตัวนี้แห12 ศอก 4 เซน
แห 12 ศอก4 เส้นราคาประมาณเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้ว
1,500รวมส่งเก็บเงินปลายทาง
1,500พี่น้อง นะครับพอพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม
ขันโอนกับ1,450
ถ้าโอนมาก็1,450นั่นเห็นว่าพี่น้อง นี่นะครับเฮ็ดแหจนรวย นะครับ
จ้า
พูดเลยมึงครับผมครับสั่งมาพี่น้องนะครับออเดอร์เฮือนี่นะครับส่งทั่วประเทศเป็นบ่
แมน
ครับส่งทั่วประเทศประเทศนอกก็ส่งได้หันนะครับ
ส่งออนไลน์ทั่วไทย
นะ ออนไลน์ทั่วไทย70 76 77จังหวัดที่พี่น้องส่งหมด
ไอ เอ็ดจาก2 เส้นครึ่งหอด16 เส้น
เฮ็ดนะครับเฮ็ดหอด2 เส้นครึ่งถึง16 เส้นพี่น้องหมายถึงว่าตาแหนะครับเด้อ
นี่ทุกรุ่นทุก
แม่น
นะครับ
ไซส์
ตายเหีย
ตาแหนี่พี่น้องอันนี้เอ็นนะครับเอ็นเบอร์เท่าไหร่ครับเนี่ย
30
เบอร์เอ็นเบอร์ 30พี่น้อง
นี่ต้น
4 เส้นเบอร์ 30
4 เซนเบอร์30
เบอร์25ก็มีแล้วแต่สั่ง
เบอร์ 25กับมีพี่น้องมักเบอร์ใดเนาะครับคุยกันได้นะครับเบอร์โทรเพิ่นอยู่ใน นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงมาในอัน คลิปนี้อยู่เด้อนะครับเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องต้องการเนาะครับ
เอา
ต้องการแหพี่น้องแหน้อยแหใหญ่แหสั้นแหยาวนะครับ
แม่นี่มันเป็นแหตามสั่งสั่งได้ตลอด
นะครับพี่น้อง เฮ็ดตามสั่งนะครับทำตามสั่ง
เริ่มไปถ้าหาศอก
นะครับเริ่มตั้งแต่5 ศอกคืบเพิ่นว่า
หอด14 ศอก
ฮอด14 ศอก
ราคาคุยกันได้
นะครับ20 ศอกไปเฮ็ดมันยาวปวดว่านบ่ออกมันเอาอวนเลยเพิ่นว่า <laughs>
14 ศอกก็เฮ็ดแหนวานเลียเพิ่น
พี่น้องนี่ครับผม นี่นะครับแหว่านเรือว่านเรือพี่น้อง14 ศอก15 ศอกเฮ็ดเบิดพี่น้อง
แหไปเคียนไปน้ำแม่น้ำใหญ่
นะครับผม นี่พี่น้องอ่ะหลังจากพี่น้องครับมีนี่ครับอันนี้นะครับมันหยังครับหยังนี่
อุปกรณ์ไอ้ต่อนกต่อไก่ครับ
อันนี้ล่างเก็บ ล่างเก็บ
อุปกรณ์ต่อนกต่อไก่พี่น้องโอ้โห
นี่อันนี้ก็คือลั่งเก็บขึ้น
นะครับ
ใส่ขึ้น
นี่ครับผมโอ้นี่นะครับผมนี่
อันนี้ก็ตัวละ 50 บาท
พวก กระเป๋าพวกแนวดักพวกบวงอีหยังมีหมด
มีหมดคนแนว
ครับมีหมดเลยอยู่นี่
เกี่ยวกับจับสัตว์ทุกชนิด
อุปกรณ์หาอยากหากินเท่าละ
หาอยากหากินพี่น้องแต่ว่าอุปกรณ์จับสั่งบ่มีเด่นบ่
ครบวงจรเลย
นี่พี่น้อง
บ่มี
อุปกรณ์เกี่ยวกับนะครับจับปูจับปลาจับนกจับเป็ดจับไก่มีหมดพี่น้องคนนี้ครับมีหอดหมอแบตเตอรี่ขาย นะครับพี่น้องสร้างมานะครับ มีหมดก่อนโกแนวนี่ครับอุปกรณ์เพิ่นมันครับผมนี่นะครับ มีหมดกวนโกแนว นะครับโอ้นี่อันนี้ไม่ยังนะครับนี่
อันนี้เป็นเอ็นนะก็
เอ็นพี่น้อง
พุ่นอยู่ทั้งเฮียนพุ่นของโม่ขาย
ไปพาเล่าขึ้นไป
ของขายเดี๋ยวพามาเบิ้ง
โอ้ปะ
รีวิว
ขึ้นเมืองสายละไปบ้องไหนพี่น้องไปมึงครับพี่น้องไปมึงน้ำกัน
ที่อุปกรณ์
นี่แหละครับ
เป๋าละ
ต้องการนะครับค่ายขึ้นหมันเนาะครับโดนผมมาเธอหนึ่ง
อยู่นี่มีครบวงจรเลยครับ
นะครับมีครบวงจรมีเมื่อกวนคูแนวนะครับแนวหาปูหาปลาได้ไปน้องเงินกาหลายทองกาหลาย นะครับบ้านกำลังใหญ่เลยพี่น้อง นี่แหละครับผมนะครับเฮ็ดแหจนมีบ้านหลังบักใหญ่พี่น้องพี่เห็นป่ะครับผมพี่มาเมือง นี่ครับ นี่ครับเป็นโตทำงานพี่น้อง
อันนี้เป็น กำลังสิแพ็คส่งเพิ่นนะครับเทิงเฮ็ดไปน้ำส่งไปน้ำส่งเพิ่น
กำลังสีแผกทรงอุ้ยนี่พี่น้องกระเป๋าป่ะนี่
อันนี้เป็นกระเป๋าครับกระเป๋าใส่ไก่ไปต่อนี่ใส่ไก่แก่ใส่ไก่ไปต่อเนี่ย
นี่ นั่น พี่น้องเลยลอง
ใส่
หลุดไปกันนะโอ้นี่กระเป๋าใส่ไก่ไปต่อ
ให้เพิ่นเบิ่งเลยรายละเอียด
นี่ครับผมนี่ครับรายละเอียดสวยงามมากนะครับผมนี่นะครับโอ้เป็นหูไก่พร้อมตัวนี้ไหม
อันนี้เป็นถุงใส่ไก่ที่เฮาต่อได้
อ๋อถุงใส่ไก่ที่เขาต่อได้แล้วพี่น้องนี่ครับ
เนี่ยถุงไปเลย แม่น
มีคนราคาประมาณ ไม่
อันนี้200ครับอันนี้100
ครับอันนี้200ครับพี่น้อง200บาทครับอันนี้ครับ 100บาทพี่น้องสวยงามเนื้อผ้าดี
แมนอันนี้ 100 แมน
นะครับฝีมือมาตรฐานนะครับทำเองนะครับทำเองขายเองเก็บเงินเองพี่น้องรวยเอง
นุ่มๆเลย อันนี้หมูแม่ร่างเก็บ
นี่พี่น้องร่างเก็บ
เนี่ย
นี่ครับผม
ท่านได้หยอดกาวท่านได้แต่ง
นี่ครับผม นี่นะครับผม
นี่ครับหมูลำโพงนี่มีมั้ย
ครับลำโพงเกี่ยวกับเสียงนกไหมวะครับ
ตอนนก แมนฟังเพลงก็ได้
นี่พี่น้องฟังเพลงก็ได้ครับลำโพงเกี่ยวกับเปิดเสียงนกสีไปต่อนก หยังก่อนนกไอ้ตูมนกหยังนกหยังครับพี่น้อง
แมนนก
ครับบี้เมดกวนกูแนวนี่ครับผมมีทุกอย่างกูแนวนี่ครับลำโพงครับผมนี่นะครับที่ไปต่อนกตุ้มตุ้มตุ้ม
นกหยังมีมั้ย
ไอ้แมงกีซ้อนไก่มีเป็นบ่
มีครับมีมัดเลย
มีเมดพี่น้องเกี่ยวกับเสียงสัตว์นะครับผม ไปไต่แมงกีซ้อน
ลงให้ได้มัด
นะครับมีเมดกวนกูแนว ทุกอย่างสู้แนวพี่น้อง นี่นะครับผมมาค่ายขึ้นมานะครับผมค่ายขึ้นมาเนาะครับ
เนี่ยนี่ก็เป็นลักไก่ครับนี่เนี่ยลักลามไก่เขาเอิ้นครับ
นี่นะครับ โอ้ลักลามไก่พี่น้องบ้าด
ยางงามเลยล่ะ
พี่น้องเคยกล้าไปรับหมดเครื่องงามแต่พี่น้องนี่ครับผม
หัวไม่แดงกึ่งยางงาม
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้120ครับ
120 บาทพร้อมส่งเป็นบ่ครับ
แม่นลัก
พร้อมส่งพี่น้อง120 บาทลักลามไก่นี่ครับพี่น้องอุปกรณ์การ นะครับ
ไอ ช่องทางการติดต่อกับคันใน YouTube นี่ก็ค่ายคืนหมันเลยครับ
ครับ
กระเด้งเลย
นะครับช่องทางการติดต่อใน YouTube ค่ายคืนหมานพี่น้องค่ายคืนหมาน
แม่น
นะครับผม
เบอร์โทรกาย 0611276
0611
276771ครับ
อ๋อ อะไรก็ว่าน
0611276771เบอร์ครับ
ศูนย์ เบอร์โทรเพิ่นนะครับผม
แมน
เดี๋ยวผม
ไล่กับตามนั้นเลย ID ไล่ตามนั้นเลย
ครับเดี๋ยวผมเสียวเบอร์เพิ่นลง ในช่องก็แล้วกันพี่น้องเด้อ นะครับผมอาย้ำนะครับอุปกรณ์การหาอยากหากินอุปกรณ์การจับสัตว์มีกวนกูแนวนี่พี่น้องกับเราก็มีนะครับ
เนี่ยผมเดี๋ยวแกให้เบิ่ง
นี่นะครับผม พี่น้องสิมักเสียงนกเสียงไก่เสียงแมงอีซ้อนพี่น้องมีเมดควรกูแนว
ลงเพลงลงหมอลำให้ได้หมดครับ
ลงเพลงลงมาล่ำพี่น้องสิมักแนวใดนะครับ
แม่นลงให้ได้หมด
ได้เมดควรกูแนวเกี่ยวกับหาจับสัตว์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมว่าได้ไปจับงูเหลือมเด้อ นะครับจับเฉพาะของกินได้และไม่ผิดกฎหมายนะครับผม
เนี่ยงามบ่นี่ตัวนี้
นี่พี่น้องอุ้ยอันนี้เจ้าบาทของราคาเหรอ
350ครับตัวนี้
350 บาทพี่น้องตั้งจะ
สวยๆเลย
สวยมากครับพี่น้อง
คันพร้อมเมมก็เพิ่มอีก300ครับ 650
พร้อมเมม เพิ่ม memory เนาะครับเพิ่มอีก 300 บาทพี่น้อง
เรียกได้เลยเสียวหมอลำเสียวเพลงเอาได้หมด
เสียมักเพ่งเสียมักบอล่ำจริงมาพี่น้องเสียมักอันใดได้เมดเทิงวานแหเทิงตอนกเทิงฟอนก็ได้ครับผม
เข้าไปเปิดเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังกันม่วนเลย
เห็ดได้ไหมพี่น้องเจียวเขาก็ได้ผมเปิดเจียวเขาไพ่เจียวเขาตาเขากู้เขาเก็บเขาได้เมดเดี๋ยวเอาไปมึงอันนั้นกันยังครับ
น้อยๆ แม่นแม่น งามๆ
นี่ครับพี่น้องครับผมนี่ครับ
อันหมูนี่เป็นเอ็นเหรอครับเอ็นหมูอุปกรณ์
นี่ครับพี่น้องเอ็นนี่ครับนี่คืออุปกรณ์นะครับ
อันนี้กันเป็นกรงไอ้เฮ็ดพะเนียดต้อนก
โอ้นี่ครับพะเนียดต้อนกพี่น้องโอ้ยราคาเท่าไหร่ครับผมนี่
มาท่านได้ขึ้นงานเนี่ยเขาครับ
ยังไม่ขึ้นงานพี่น้องยังไม่มีราคาแต่ไม่แพงจนเกินไปพี่น้องถ้าสนใจ
ราคาหลักร้อยนี่ละ
นะครับพี่น้องนะครับราคาหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยนะครับไม่ใช่หลักพันนะครับผม กับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับการจับสัตว์พี่น้องมีควรคูแนวนะครับสิไปต่อนกสิไปหาปูหาปลาสิไปต่อไก่ปลาสิไปต่อนกขุมนกท่ามีหมดคูอันคูแนวนะครับผม มีส่วนสูแนวนะครับค่ายคืนหมานะครับตั้งอยู่ในบ้าน
ฮะ
พลดวนหมู่ที่1ครับศรีสว่างพลทราย101เขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็แล้วกันครับผม
หาอยากหากินบ้านเฮานี่ละ
นี่พี่น้องนะครับของอยากหากินที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับและไม่ผิดกฎหมู่พี่น้อง นี่นะครับเพิ่นว่าเนาะเพิ่น นะครับค้าขายมาจักปีแล้วเนาะ
ประมาณ
7-8 ปีแล้วล่ะ
ประมาณ 7-8 ปีได้
ว่า
ประมาณ 7-8 ปีพี่น้องมีเฮียนอยู่มีรถขี่มีควรคุยเนี่ยพี่น้องมีเงินอยู่ธนาคารบ่ต้องถามเนาะพี่น้องบ่
อยู่ครับ
เชิญห้องแหแม่เด้อนี่
น้อยหลายปานใด อะไรก็ครับ
ห้องแหเด้นี่
อันนั้นก็ห้องแหไปเรื่อยๆเลย
ใช่เลยเฮีย ไปพี่น้องไปเมืองห้องแหครับไปเมืองห้องแห
บ่อื่นมองท้ายดอกมานี่
นี่พี่น้อง โอ้บ้านเพิ่นว่าโอ้ยันหมื่นนี่ไหมครับผม นะครับยันหมื่นพี่น้องนี่โอ
ปาก ท่านได้ทูอ้ยู่ครับอันนี้ละอันนี้ก็ห้องแห
พี่น้องนี่ครับผมนี่เอาเปิดไฟกันนะ
แม่นห้องแห
ไป
เปิดไฟดูเปิดไฟดู นี่ครับ ไปดูพี่น้องนี่ครับแหพี่น้องโอ้ย
ฮะ
อันสร้างมาจากไหนครับแหนี่เนื้อแหสร้างมาจากไหน
สั่งมาจากร้านโชคไพบูลย์ยโส
สร้างมาจากร้านโชคไพบูลย์ยโสนะครับโฆษณาเพิ่นนำจากหน่อย
จ้า
นี่ครับผม ราคาอยู่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อยู่นี่มูลราคาบ่ต่ำกว่า20,000
ครับไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทพี่น้องนี่นะครับ
เดี๋ยวให้แม่เพิ่นบอกให้ฟังเลยรายละเอียดแหพุ่น
นี่นะครับผมนี่แหเนี่ยอันมื้อนี้แล้วแล้วไปนี่
แล้วมุ่น
แล้วนี่ครับผมนี่
พร้อมขายได้
พร้อมขายได้พร้อมส่งนะครับโอ้แหขาวก็มีตัวนี้
อันนี้ก็ห้าอันนี้5 เส้น
อันนี้หาเส้น
นี่ขาวตัวนี้ก็10 เส้น
โอ้10 เส้นโอ้
10 เส้นเบอร์50นี่ก็6 เส้นเอ็น 35
โอ้6 เส้นพี่น้องนี่ครับมีบาร์โค้ดไว้พร้อมเรียบร้อยพี่น้อง
7 เส้นก็35 7 เส้น40 6 เส้น40
6 เส้น40
8 เส้นเอ็น40อันนี้2 เส้น5เบอร์20อันนี้เบอร์ 25 แม่น
อันนี้พร้อมส่งแม่นบ่นี่ ครับอันนี้คือเพิ่นจองไว้แล้วแม่นบ่
บ่มีบ่ทันได้จอง
บ่ทันจองแต่พร้อมส่งแต่ว่าเป็นแหที่
แม่นคือสั่งมาได้
ขายได้เพราะว่าเฮ็ดจังไหนก็ได้ขายพี่น้องนะครับคือหมอลำพี่น้องหัดดังแล้วเฮ็ดจังไหนก็ได้ลำ
แม่น
คือ คันลูกค้าโทรมาเฮากับแพ็คส่งเลยครับ
ครับโอ้ครับ
พร้อมส่งนะ
คือว่านะครับเทียดไว้เนี่ยคือหมายความว่าแหนะมื้อนี้เฮ็ดจังไหนก็ได้ขายเพราะว่าคนใช้ประจำพี่น้องเซียนแหวานประจำนะครับ
ครับพร้อมส่งเลย
นะครับ พี่น้องโทรมานะครับลูกค้าโทรมากิ้งปลาพี่น้องแพ็กใส่กล่องพร้อมส่งนะครับพร้อมโอนนะครับจะเก็บเงินปลายทางหรือนะครับจะนะครับโอนก็ได้พี่น้อง
โอนก็ได้เก็บเงินปลายทางก็ได้
นะครับ ได้คุณเนี่ยพี่น้องมาเฮียนก็ได้มาบ้านก็ได้ครับ
แม่นมาเฮียนก็มีค่ารถ
มีค่ารถนะครับ
<laughs> ให้ค่าน้ำมันพิเศษอยู่
นั่นแหละพี่น้องนะครับมีคนคุณเนี่ยพี่น้องนะนะครับนี่คือค่ายคืนหมันนะครับค่ายคืนหมัน
ไอ้ คันอยากเบิ่งรายละเอียดเต็มๆเนาะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางช่องได้เลย ผมสิรีวิวไว้เป็นแบบ
เอาจังหน่อย
พวกหมู่อุปกรณ์ต่อนกต่อไก่มีแหมีพวกหมู่ไอ้เสียงสัตว์เสียงหยังลงไว้ให้หมดเลยในช่องเฮานั่นล่ะ
โอ้มีคุณแนว ช่อง
ช่องชื่อว่าค่ายคืนหมานนะครับ
ค่ายคืนหมาน
แม่นเขาพิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยมันก็สิขึ้นมาเลย
นะครับ ครับพิมพ์ไปเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ก็ว่าค่ายคืนหมานซื่อๆเลยพี่น้องสิขึ้นมาเลยนะครับ
ขึ้นมาเลย แม่น แม่นครับ ขึ้นเลย
ที่มีคลิปเกี่ยวกับ การเฮ็ดแหการทำต่างๆพี่น้องการเฮ็ดแนวต่อนกต่อไก่ปลาหรือว่า
แม่น
ทุกอย่างกูเนี่ยพี่น้องเกี่ยวกับหาอยากหากินเกี่ยวกับล่าสัตว์ที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับผม
คือมีคลิปสอนคลิปหยังรายละเอียดครบเลยครับอยู่ในหั้น
มีหมดควรกูแนวพี่น้อง
แม่น
มีหมด
เขาไปเบิ่งไปศึกษาก่อนก็ได้แล้ว
ไปศึกษาก่อนนะครับจัง
คันอยากได้หยังก็จั่งค่อยสั่ง
อยากได้
นะ
ไปศึกษาแล้วนะครับต้องการว่าอยากได้แนวต่อนกคุมบ่พี่น้องแท็กเข้ามา
แม่น ครับ มีหมดเลย
มีหมดควรกูแนวนะครับผมมีหมดควรกูแนว โอ้ยมันนี่ครับแหไหม นี่นะครับ
จักหน่อยนี่ไอ้ เขาหน้าปลาแล้วนี่มันบ่ได้ค้างแบบนี้เลยล่ะช่วงต้นฤดูเขาเจ้าสิเอาไปหว่านเนาะ
ครับผม นะครับ จังน้อยนี่พี่น้องลงหนองลงสาลงบ่อนี่พี่น้องเฮ็ดบ่ทันเพิ่นว่านะครับ
แม่น เฮ็ดบ่ทันเลยครับ
เฮ็ดบ่ทันยามมันขึ้นหนวกหูพี่น้องหนวกหูยังครับเงินเข้าบัญชี <laughs> โป่งเปงโป่งเปงนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงกับเรื่องจริงผ่านจอมือถือเนาะพี่น้องเนาะครับนี่คือค่ายคืนหมานนะครับค่ายคืนหมานของเสียสันของเจแดงบ้าน พลดวนหมู่ที่1ตำบลศรีสว่างพลสารเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้องต้องการอุปกรณ์เกี่ยวกับจับสัตว์พี่น้องที่ถูกกฎหมายนะครับไม่ผิดกฎหมู่นะครับเข้าไปที่กรมพี่น้องครับค่ายคืนหมาน เดี๋ยว นี่นะครับผมนี่นะครับ นี่ครับเจ้าของเป็นพี่น้องเสียสันกำลังทำงานอื่นอยู่นะครับผม ขอบคุณกันแล้วเอาบอกว่าค่ายยังครับผม
ไข่คืนหมานครับ
ค่ายคืนหมาน สังกัดอยู่ที่บ้าน
บ้านพนดวนครับ
พลดวนหมู่ที่1ครับศรีสว่างพลสารละเอียดพี่น้องต้องการนะครับแท็กมาครับในกรมนะครับ ครับ ทางช่อง YouTube ครับค่ายคืนหมานนะครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผมติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สนใจติดต่อได้ จ้า